สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผม PiJero และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Quick Guide SUCROSE ตัวรวบสี่ดาวที่สามารถทดแทนตัวรวบอย่าง kazuha และก็เวนตีได้ แถมยังสามารถช่วยเพิ่มค่าชำนาญธาตุให้เพื่อนในทีมได้ด้วย ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกถึงสกิลสำคัญ แนวทางการเล่น แนวทางการปั้น แล้วก็ทีมที่ SUCROSE สามารถอยู่ได้นะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สกิลสำคัญแรก สกิล E หรือว่า Elemental Skill เป็นสกิลที่ทำ damage ลมแล้วก็รวบมอนด้านหน้าเข้าด้วยกัน มีประโยชน์ในการช่วยกรุ๊ปมอนมากๆ ซึ่งถ้าใครมี SUCROSE ซี หนึ่ง เนี่ย สกิลนี้จะมี สอง ชาร์จ ทำให้เราเนี่ยกรุ๊ปมอนได้ดีมากขึ้น แล้วก็ช่วยปั่นพลังงานได้ดีมากขึ้นด้วย ถัดมาสกิล Q หรือว่า Elemental Burst สกิลนี้เนี่ยก็จะวางวงรวบไว้ด้านหน้าเป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งตลอดระยะเวลานั้นเนี่ยก็จะทำการรวบมอน แล้วก็ทำ damage ใส่มอนอยู่เรื่อยๆ ซึ่งวงรวบมอนที่ว่าเนี่ยก็จะสามารถดูดซึมธาตุได้หนึ่งครั้ง ซึ่งเมื่อดูดซึมธาตุแล้วเนี่ยก็จะช่วยทำ damage เสริมตามธาตุที่ดูดซึมนะ ธาตุที่วงรวบนี้สามารถดูดซึมได้ก็จะมีธาตุไฟ น้ำ ไฟฟ้า แล้วก็น้ำแข็ง ในส่วนของ Passive Skill ของ SUCROSE เนี่ย โดยรวมก็จะช่วยเพิ่ม Elemental Mastery ให้เพื่อนร่วมทีม เมื่อ SUCROSE ทำการกระจายธาตุ หรือว่าใช้สกิลโดน monster โอเค ก็หมดแล้วนะสำหรับสกิลสำคัญสั้นๆของ SUCROSE ถัดมาจะเป็นแนวทางการเล่น โดยส่วนมากแล้วเนี่ย SUCROSE จะไม่ใช่ตัวแรกหรือว่าตัวสุดท้ายของ Rotation นะ ก็คือเราอาจจะให้ตัว sub damage เนี่ยแปะธาตุให้มอนไปก่อน จากนั้นค่อยสลับ SUCROSE ออกมากดสกิล E และก็สกิล Q เพื่อรวบมอน เสร็จแล้วก็สลับกลับไปเล่นตัว damage ตัวอื่น ก็ประมาณนี้นะสำหรับแนวทางการเล่น ถัดมามาดูแนวทางการปั้นกัน ผมขอเริ่มที่ลำดับการอัพสกิล ให้อัพ Elemental Skill ก่อน จากนั้นค่อยอัพ Elemental Burst และสุดท้าย Normal Attack จะอัพหรือไม่อัพก็ได้ มาต่อในส่วนของ Artifact กัน Artifact Set ที่ดีที่สุดสำหรับ SUCROSE ก็จะเป็นสีลมนะ เพราะว่าจะช่วยเพิ่ม damage การกระจายธาตุ แล้วก็ลดต้านทานธาตุของมอนได้ ทำให้สามารถเพิ่ม damage โดยรวมของทีมได้เยอะที่สุด ดีรองลงมาก็จะเป็น สอง อี เอ็ม สอง อี เอ็ม เซตนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม damage การกระจายธาตุได้มากที่สุด แถมโบนัสชำนาญธาตุที่ SUCROSE แจกให้เพื่อนเนี่ยก็จะเยอะขึ้นด้วย ทำให้ damage การทำปฏิกิริยาธาตุของทีมโดยรวมเยอะขึ้น สุดท้ายก็จะเป็น สี่ Noblesse จะช่วยเพิ่ม damage สกิล ultimate ของ SUCROSE และ buff ค่าพลังโจมตีให้เพื่อนในทีม แต่ก็จะไม่แนะนำให้ใส่นะถ้ามีตัวอื่นในทีมใส่อยู่แล้ว หรือว่าตัว damage ของเราเนี่ยมี scale damage ที่ไม่ได้แรงตามค่าพลังโจมตี ในส่วนของ main stat ของ artifact ชิ้นนาฬิกา ถ้วย และก็หมวก ก็ให้ใส่ Elemental Mastery ทั้ง สาม ชิ้นเลยนะ เพราะว่าจะช่วยเพิ่ม damage การทำกระจายธาตุและการทำปฏิกิริยาธาตุโดยรวมของทีมได้มากที่สุด ในส่วนของ stat รอง ให้เรียงลำดับความสำคัญเป็น Energy Recharge Elemental Mastery Crit Rate แล้วก็ Crit Damage นะ ที่ให้ Energy Recharge มีความสำคัญมากกว่า Elemental Mastery ในส่วนของ stat รองเนี่ย เพราะว่า SUCROSE เนี่ยต้องการ Energy Recharge ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ ถึงจะสามารถวน ulti ได้ทัน ต่อมาเรามาดูในส่วนของอาวุธกัน อาวุธที่ให้ Elemental Mastery และก็ Energy Recharge เนี่ยสามารถใส่ได้หมดเลย ถ้าใส่อาวุธที่ให้ Elemental Mastery เนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม damage การกระจายธาตุ แล้วก็เพิ่มการแจก Elemental Mastery ให้เพื่อน ซึ่งอาวุธ Elemental Mastery ที่แนะนำที่สุดสำหรับ SUCROSE ซี ศูนย์ เนี่ยก็คือสมุด Sacrificial นะ เพราะว่าจะช่วยให้เรามีโอกาสกด Elemental Skill ได้ สอง รอบ ช่วยทั้งเรื่องการรวบมอนและการปั่นพลังงาน แต่ถ้าอยากให้ SUCROSE เป็นตัวปั่นพลังงานให้กับทีม ก็ให้ใส่อาวุธที่ให้ค่า Energy Recharge นะ หรือว่าจะใส่อาวุธที่มีความสามารถในการ support เพื่อนในทีม อย่างเช่น Prototype Amber หรือว่าสมุดมังกรก็ดีเหมือนกัน โอเค มาถึงในส่วนสุดท้ายกันแล้วนะ ในส่วนของทีม เนื่องจาก SUCROSE เนี่ยเป็นตัวทำกระจายธาตุแล้วก็เป็นตัวรวบมอนทำให้ SUCROSE เนี่ยไปอยู่ได้เกือบทุกทีมเลย ไม่ว่าจะเป็นทีม Freeze Vaporize Electro Charge National Bloom Hyper Bloom แล้วก็อีกมากมาย ทีมที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย ก็เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะ ทุกคนก็สามารถไปจัดทีมตามความถนัดของตัวเองได้เลย โอเค ก็จบไปแล้วนะสำหรับ Quick Guide SUCROSE โดยรวมเนี่ยก็เป็นตัวที่เก่งและก็ปั้นง่ายพอสมควรเลย ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ คิดเห็นยังไงหรือมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดีในการปั้น SUCROSE สวัสดีครับ